นี่นะคะทันใจถึงนี้แล้วนะคะ เราก็ขับรถนะคะ เอาอาหารมาส่งให้ทันใจนะคะ จากคุณแม่ใจบุญของเรานะคะ คุณแม่รัตนะคะ คุณแม่แววนะคะ เมตตานะคะ เอาเสบียงมาให้ทันใจนะคะ กลัวหิวระหว่างทางนะคะ ทันใจเป็นยังไงบ้างเนาะนี่นะคะ ใกล้ถึงบ้านช้างแล้วนะคะอาทันใจจอดพักพักก่อนนะ มีเสบียงมาให้นะคะ จากคุณแม่ใจบุญของเรา ทันใจสวัสดีจ้าก่อนนี่นะคะ คุณแม่เป็นห่วงนะคะเออเอาเลยลูกเอาเลยเอาเลยเอาในรถเลยเอาเลยหยิบเอาเลยเขาหิวนะดูนะคะ เดินดีนะวันนี้ไม่มีแดด ตอนนี้เราก็เจอทันใจแล้วนะคะ ได้เสบียงนะคะ จากคุณแม่รัตแล้วก็มีคุณแม่แววนะคะกราบขอบพระคุณสาธุบุญด้วยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาย่าลงก่อน
อย่างนี้จะไปตรงแบบนี้
ข้างหน้านะคะ แม่เจอแล้วนะคะ ทันใจ เดี๋ยวจอดนะคะ ไม่เห็นภาพเลยแม่แป๊บนะคะบุ๋มเอากล้องนี้ลงให้หน่อย อ้าวนะคะ ถึงแล้วถึงแล้ว เปิดจอ <laughs> โอ้ยแม่ค้าก็มาจะถ่ายคลิปบุ๋มมากล้องนั้นลง แม่ค้าก็มาจะถ่ายคลิปแล้ว เดี๋ยวแม่คิดถึงแม่เป็นห่วง แม่เป็นห่วงหลายๆด้านเลย เดี๋ยวเดี๋ยว แม่เรารับเยี่ยมเลยเออดีนะไม่โดน มาเดินเร็วที่สุดนะแป๊บเดียว
รถไม่มายาม ไม่ไม่แน่ใจ
ถึงแล้วครับทันใจครับ
ถึงชุมแสงแล้วไม่ไกลครับ
ทันใจกินแล้วทันใจนะคะมีคุณแม่ส่งอาหารให้เอาเอาเอาแกงด้วย กินแกง เดี๋ยวเจอกันที่ร้าน มานะคะหน้าร้านของเรานะคะ ขอให้ทันใจเอาเยอะๆกินก่อนนะคะกินก่อนมีแรงเดินต่อนะคะที่ตลาดที่ นะคะเราก็ ให้ทันใจนะคะเพราะว่ามี
ครับ
คุณพ่อคุณแม่เป็นห่วงนะเพราะว่าทันใจเดินไกลนะคะ ก็เลยให้เอาเสบียงมาส่งให้ทันใจนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่ใจบุญของเราทุกท่านนะคะขอบพระคุณคุณแม่รัตน์นะคะ คุณแม่มิวและคุณแม่แววนะคะ ส่งเสบียงให้ทันใจนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ
ครับ เดินครับก็
คุณแม่ปานานะคะ ทันใจหิวหนุ่มสุรินทร์กลับแล้ว
หิวหิวครับ
หนุ่มสุรินทร์กลับแล้วค่ะคุณแม่เห็นว่าจะตกมันใช่ไหม
ฝากน้องมาไหมปะ
ฮะ
ใจออกเลยขึ้นรถเลย
ผ่านน้องผ่านน้องว้าไหมไม่ผ่านค่ะคุณแม่ อาบุมเอาเอาเอาหญ้าขึ้นให้เขาหน่อย
กล้วยกล้วยห้าถุงของใคร
เอาใส่ใส่ เออกล้วยด้วยเออของแม่รัด <laughs> เอาใส่ได้เท่าที่ใส่ได้เนาะ
ไปที่ตามห้อง
มีน้ำกินไหมมีค่ะคุณแม่นี่ใช่ไหมมากินน้ำตรงไหนเนี่ย
นี่นี่นี่
มีน้ำคลองมีน้ำอะไรอยู่นะคะ
เอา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 
คุณแม่
มีเพื่อนมาหาแล้ว
เอาเทกล้วยกินก่อนนะว้ายควาย <laughs> ว้ายแม่ควายจะมาแย่งกินหญ้าแล้ว <laughs> ดูควายดูควายสินั่นทำไมควายทำไม จ้องใหญ่เลยนะคะ มีคุณแม่พรค่ะมีค่ะคุณแม่โยนให้หมดเลยกล้วยแล้วก็เอาหญ้าขึ้นนะคะ น้องวาไปส่งได้ค่ะคุณแม่อ่าฝากคะแนนท่านทันใจห้าร้อยจากคุณแม่ป้านาค่ะ
ครับผมครับ
นี่ค่ะคุณแม่คุณแม่แมวเหมียวนี่ไงทันใจ แม่ดูควายอยากกิน ว่าจะถ่ายคลิปควายก่อน
เออ
โอ๊ยดูควายนะคะ ควายก็บอกว่าอยากกินหญ้าด้วยนะคะ
เออเคย
ควายเห็นรถหญ้านะคะ คุณแม่ดูมองหูตั้งเลย <laughs> ควายบอกว่าขอเรากินได้ไหมนะคะ ทันใจแบ่งให้เรากินด้วย
ไอ้ที่ไทยจะพูดเลย
คุณแม่ค่ะเย่เย่นะคะ ขอบพระคุณคุณแม่ป้านาค่ะ
ไทยจะพูดเลยจ้ะ
ห้าร้อยคะแนนถึงไหนแล้วทันใจเออใกล้ถึงแล้วนะคะ คุณแม่ประมาณอีกกี่กิโลฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะถ่ายคลิปก่อนนะคะ คุณแม่
สิบกว่ากิโลเลยก็ยี่สิบเลย
กราบขอบคุณคุณแม่ป้านานะคะ เมตตามอบคะแนนให้สีดอทันใจนะคะ ให้ควานนะคะห้าร้อยคะแนนค่ะ
ขอบคุณครับ
กราบขอบพระคุณสาธุคุณคุณแม่ป้านานะคะ คุณแม่จ๋าบุญหนุนนำสุขภาพแข็งแรงมีคะแนนล้นเหลือนะคะขอบขอบพระคุณค่ะ
แม่มันทำ
อันนี้ก็จะเป็นกล้วยหญ้านะคะ คุณพ่อไปแล้วจ้า <laughs> พ่อ ตอนนี้อยู่กับทันใจนะคะ
อืมเอาเก็บกินกำลัง
บูมเอาเอาคลิปเอาเอาโทรศัพท์ทักหาแม่รัดหน่อยว่าถึงทันใจแล้ว
โทรศัพท์เลย
เป็นเราสมัครโทรศัพท์เครื่องดำ
รู้ลูกเรา ตัวตัว ไม่รู้
อ๋อยังค่ะคุณแม่ปลาประมาณสิบกว่าโลนะคะ เป็นไหมคุณแม่เอฟ เอาบุมถือเครื่องนี้เอาเทกล้วยให้หมดแล้วก็แล้วก็
ไม่ไม่เก็บระหว่างทางหรอก
อ่าคุณแม่จ๋าคุณแม่ คุณแม่คนกันทรารมย่า ย่าหกมัดนะคะ แล้วก็ตังหนึ่งร้อยนะคะ คุณแม่เดี๋ยวนะ อ๋อแม่ดูละ <laughs> เหลือหลายกิโลอ่ะคุณแม่คุณแม่กันทรารมย่าหกมัด
เราที่ไร
ย่าหกมัดตังร้อยหนึ่ง แม่ตุ๊กตาเดี๋ยวไปหาได้นะคะน้อง ขอบพระคุณนะคะเสบียงนะคะ จากคุณแม่รัฐ และคุณแม่แววนะคะเสบียงที่เหลือจะส่งที่บ้านนะคะคุณแม่อืม เหลือประมาณสิบกว่าโลค่ะคุณแม่ ระวังควาย <laughs> ควายจะมาแย่งหญ้า
ยามยามยาม
ทันใจก็พักกินนะคะ คุณแม่เราก็ขับรถตามนะเพราะคุณแม่หลายท่านนะเป็นห่วงนะคะกราบขอบพระคุณนะคะ คุณแม่จ๋าทุกท่านเลยนะคะ เมตตาสีดอทันใจนะคะ คุณแม่ดัดคุณแม่แววคุณแม่มิวนะคะ คุณแม่ป้านาแล้วก็มีคุณแม่นะคะ คนกันทราลมแล้วเมตตามอบคะแนนเมตตามอบหญ้าแล้วก็คุณแม่ณรินทร์นะคะ เมตตาคะแนนให้ด้วยนะคะกราบขอบพระคุณสาธุบุญกับทุกท่านค่ะ
คร
ยาน่าจะหมดแล้วนะแม่อะ ตังอีกร้อยหนึ่งตังสองร้อยจากคุณแม่นลินทร์แล้วก็คุณแม่ อ่าคุณแม่คุณแม่ชื่ออะไรนะคุณแม่คน
อีกร้อยหนึ่ง
คนกันทรารม ตังสองร้อยโอเคอะ ตังสองร้อย คุณแม่อ้อนฝากคะแนนให้ทันใจได้ไหมคะได้จ้าคุณแม่เรามอบให้เลยนะคะเอาย่าให้วานะคะ จ้าคุณแม่ตุ๊กตาย่าไม่น่าจะพอกันนะนี่ ปอปอไม่ได้ตัดยอดไหม ปู่อายุห้าสิบเอ็ดปีนะคะเป็นน้องของปู่ทองใบนะคะคุณแม่ ทันใจมีเพจอยู่นะคะปีหนึ่งไลฟ์ครั้งหนึ่ง <laughs> คุณแม่ค่ะคุณแม่อ้อนได้อยู่ค่ะคุณแม่
ขนาดเดินมายังโอ้ย
ทันใจนะคะทันใจมีเพจอยู่นะคะแต่ไม่ได้ไลฟ์นะคะ เดี๋ยวหญ้าที่เหลือนะคะเราก็จะไปส่งที่บ้านก็จะมีหญ้านะคะเห็นข้อความไหมคุณแม่ปุ๊กเอาเป็นผลไม้ไหมคะแม่ปุ๊กจ๋า
เกือบถึงแล้วครับ
ขอบพระคุณแม่ปุ๊กด้วยนะคะเป็นผลไม้นะคะคุณแม่เพราะว่าหญ้าแม่แม่เอาให้สามร้อยนะคะคุณแม่อ้อน เอาบุ้มสามร้อยจากคุณแม่อ้อนแล้วก็หญ้าจากคุณแม่ปุ๊ก ตังสามร้อยจากคุณแม่อ้อนนะคะ อ่าคุณแม่ปุ๊กเอาเป็นผลไม้ให้นะคะแม่ให้สองร้อยอ่าคุณแม่ปุ๊กให้สองร้อยเอาให้ควานอ๋อคุณแม่ปุ๊กให้สองร้อยนะเป็นห้าร้อยอ่ะ
ไปแล้วสามร้อย
เอาถ่ายใหม่ กราบขอบพระคุณคุณแม่อ้อนแล้วก็คุณแม่ปุ๊กนะคะเมตตามอบคะแนนนะคะให้ควานสีดอทันใจอีกนะคะกราบขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะที่มอบความรักความเมตตาให้ควานทั้งควานทั้งช้างนะคะตอนนี้ทันใจก็ได้ทานอาหารแล้วนะคะนี่มีกล้วยนะคะมีผลไม้จากคุณแม่ใจบุญของเรานะคะกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ จากคุณแม่ปุ๊กนะคะมอบให้แล้วคุณแม่อ้อนมอบให้แล้วนะคะใกล้ถึงบ้านแล้วจากคุณแม่ประมาณสิบกว่าโลนะคะ จ้าคุณแม่อ้อนนะคะกราบขอบพระคุณค่ะอ่ะเดี๋ยวบุมเอาหญ้าขึ้นขึ้นรถขึ้นช้างให้หน่อย ที่เหลือแล้วก็จะเอาไปลงที่บ้านให้นะคะคุณแม่ เมื่อกี้ก็ได้หญ้านะคะสามสิบหกมัดแล้วของคุณแม่รัฐ ของคุณแม่แววสามสิบแล้วก็คุณแม่คนกันทราลมหกมัดบูมโยนไปเท่าไหร่ละ ก็จะเหลือสามสิบเอาขึ้นเอาขึ้นนี้ได้เท่าไหร่
ได้ ยี่สิบแล้วสิบสิบมัดเนาะ
เอาขึ้นเออสิบยี่สิบไปเลยเนาะ ที่เหลือแล้วก็จะไปลงให้ที่บ้านนะคะ ฝนจะตกเดี๋ยวเขาจะต้องรีบเดินต่อเนาะ มีน้ำให้ทันใจไหม มีอยู่ค่ะคุณแม่
ตามครับตาม ขอบทองไปเรื่อยๆครับ ข้างหน้าก็มีอีก
มันบอกไปเท่าไหร่
เดี๋ยวทันใจก็จะแวะที่ร้านคุณแม่ก็รอรับที่นั่นได้นะคะ
สองมัด
สอง เราไปสิบห้าเดี๋ยวจะลงตัว
เออไปสิบห้า เสบียงแล้วก็นะคะใส่แยงให้ด้วยนะคะเดี๋ยวทันใจก็จะไปแวะที่ร้านนะคะแวะพักที่ร้านก่อนนะคะก่อนเข้าบ้านเพราะว่าเราก็อยู่หมู่บ้านเดียวกันนะคะกราบขอบพระคุณสาธุบุญกับผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านนะคะที่เอ็นดู
ครับขอบคุณครับ
เมตตาทั้งทันใจทั้งควานนะคะกราบขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นห่วงนะคะให้เรานะคะขับรถตามนะคะมาส่งอาหารให้นะคะแล้วก็ยินดีมากๆเลยนะคะเพราะว่าร้านของเราก็เป็นอาหารช้างราคาส่งนะคะฝากร้านด้วยนะคะเราก็ส่งทุกที่นะคะใกล้ๆเราก็ส่งนะคะน้องช้างก็จะได้มีอาหารทานเนาะฝากร้านด้วยนะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋าช่องอาหารช้างราคาส่งค่ะแล้วก็ช่องนะคะใน YouTube พังป๋องแป๋งแม่เป่าเปานะคะฝากคุณพ่อคุณแม่เมตตานะคะกดติดตามร้านของเราด้วยนะคะเป็นช่องอาหารช้างนะคะเราก็ส่งทุกที่เลยนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ ขออนุญาตช่องในเพจของเขาเลยนะคะคุณแม่เพจสีดอทันใจค่ะ ไปต่อนะคะน้องช้างที่บ้านก็รอ
ถ้าคุณทะเลาะกันผมเลิกเลยนะ
เหลือประมาณสิบกิโลค่ะคุณแม่อาบูมใส่หน่อย เหลือประมาณสิบกิโลนะคะ ส่งที่บ้านให้อาคุณแม่ปานาจ๋าเป็นพรุ่งนี้นะคะแม่เพราะว่าย่าวันนี้หมดแล้ว มีเป็นผลไม้นะคะวันนี้ มีเป็นผลไม้เดี๋ยวนะสวยเสียบแบตขนาดบุมแบตก็จะหมด ทันใจสูงมากใช่นะคะ คุณแม่จ๋าปอปอส่งพรุ่งนี้เด้อ พรุ่งนี้ไปส่งให้ที่งานช้างแล้วก็ที่บ้านเนาะ ไปกันนะคะ เดี๋ยวปอปิดหน้าจอก่อนเด้อแม่เพราะว่าเดี๋ยวโดนตัดนะคะในตอตอเขามาให้เราไลฟ์ อ่าปิดหน้าจอก่อนนะคะ เจอกันที่บ้านอีกนะคะคุณแม่ไปรอรับทันใจที่ร้านเขาจะแวะที่ร้าน ปิดเลยค่ะแม่เสียวด้วยวันนี้มันเกิดบอส <laughs> ไปแล้วนะคะประมาณสี่โมงทันใจก็ถึงแล้ว เพิ่มเติมได้นะคะเห็นไหมแป๊บเดียวเดินมาถึงนี่แล้วเขาจะเดินเร็ว ไปก่อนนะเจอกันที่ร้านจ้า ดีนะไม่ร้อนมาก